จ้าอยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ ทีมช่างเทิดเนาะค่ะมาถึงก็ลุยงานรั้วก่อนเนาะค่ะ ลุยงานรั้วก่อนเสร็จงานรั้วแล้วค่อยลุยห้องน้ำต่อค่ะ ดูบรรยากาศการทำงานของทีมช่างนะคะ วันนี้มา มีช่างศักดิ์ ค่ะช่างเทิดนะคะแล้วก็น้องตั้นค่ะวันนี้มา3 คนเนาะค่ะ ลูกน้องลูกทีมก็ติดเกี่ยวข้าว อันนี้ก็ช่างเทิดก็จะได้เร่งทำงานให้เสร็จก่อนเกี่ยวข้าวค่ะ ทำรั้วไม้ไผ่เนาะค่ะ ทีมงานช่างเทิด ทำได้ทุกอย่างค่ะติดต่อได้จ้า งานปูนงานไม้ค่ะ ได้หมดค่ะ งานรั้วใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ วันนี้แดด ก็ไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะมีลมพัด จะเข้าฤดูหนาวแล้ว เดือนพฤศจิกาแล้วเนาะค่ะ ทีมช่างแดดไม่กลัวกลัวแต่ฝน
หยอกกันเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิ ท่านท่านจะลวดไหมเป็นแนวพอดีเลย ล็อกไว้ซะเลย
อากาศกำลังดี นี่ค่ะ ดูรอบๆ ที่ทำงานของทีมช่างเนาะค่ะ วิว นี่ค่ะ โอ้โห ลมแฮง ลมแฮงเย็นจ้อยๆ <laughs> ค่ะ ดูรอบๆ บ้านสวนของพี่รอมเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวหลังบ้าน วิวทุ่งนานะคะ วิวทุ่งนาสีทองเหลืองอร่ามเต็มทุ่งเลยค่ะ ทุ่งนาสีทอง ลมพัด รวงข้าวนะคะ ลมเย็นสบายสบาย แดดไม่ร้อนมากค่ะวันนี้ อากาศดีค่ะ พา FC ดูนี่ค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาสีทองเหลืองอร่ามค่ะ เหลืออีกประมาณวันที่15นี่ก็โหย ก็ วันที่15นี่ก็ น่าจะได้เกี่ยวแล้วนี่ค่ะ เหลืองคักแล้วค่ะ ทุ่งนาสีทอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่ง ด้วยค่ะกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านจ้ากราบขอบพระคุณมากค่ะ ฝากดูคลิปช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า นี่ค่ะรั้วสมบูรณ์แบบ ใกล้สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ